Good morning ค่ะ เช้านี้เราอยู่กันที่พัทยา วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมดีพร้อมพัทยาเราพาน้องนิรินมาเที่ยวที่พัทยาด้วยนี่
หนูจะไปสระน้ำค่ะ
เราเช็คอินไปแล้วนะคะ เราเช็คอินเข้าที่พักไปเมื่อคืน แล้วก็เช้านี้เรากำลังลงมาทานอาหารเช้ากันและน้องนิรินเขาก็รอไป
เล่นสระน้ำ
ว่ายน้ำเล่นสระน้ำเหรอคะอันนี้ใส่ชุดว่ายน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่าโชว์นมนะลูก
ไม่หรอก
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเวลาให้น้องนิรินไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีนี่ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่มิมิว
หนูชื่ออะไรคะ น้องหมิวมิวค่ะ น้องหมิวมิวฟันล็อกนะคะ
มันเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สระว่ายน้ำแล้วค่ะ นี
ลิ
่
น
นิรินจ๋า โบกมือบ๊ายบายหน่อยนี่ แม่ทำคลิป สนุกไหมคะ อ๋อ เด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย เออ นิรินมันเหมือนเดินอยู่ในสระจริงๆอะ
อย่ามานะ อย่า อย่า
ระวังลูกระวังระวัง ไม่วิ่ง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  เลนแม่บอกไม่วิ่ง มีเวิร์กช็อปนี่ ให้ทำเป็นลูกชุบด้วยเด็กๆดูชอบมาก
ได้ไหมคะ
น้องนิรินกับน้องหมิวมิวกำลังรอ รออุปกรณ์อยู่นะคะ
ก้านกล้วยกล้วยสีฟ้าด้วย
หมิวมิว ตื่นเต้นเปล่า
ไม่เคยทำ ไม่เคยทำเลยด้วย
ไม่เคย หรอ แล้วเคยกินไหมลูกชุบอะเคยกินไหม
ไม่เคยเล่นอะ
หรอ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็ใส่ไว้ตรงกลางเนี่ยอืมนะคะแล้วหนูก็ประกบ
นิรินดูพี่เขาปั้นเนี่ย ปั้นแบบพี่เขาเนี่ยอ่า
แค่ปั้นแล้วก็ วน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 ให้มันเป็นรูปทรงกลมก่อนนะคะเนี่ยมันจะได้ทรงกลมแบบนี้
นี่ได้กลมๆไหมคะ <laughs> ลินไม่กลมเลยค่ะ
ค่อยๆนะคะอ่าเนี่ยได้ไหมคะ
ขอบคุณพี่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาสอนนะคะ วันนี้เด็กๆตื่นเต้นไหมคะ โอเคไหม ทำลูกชุบครั้งแรก เดี๋ยวเราไปกินลูกชุบกันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปกินลูกชุบเนาะ เพื่อนๆตามน้องๆไปดูนะคะ ว่าลูกชุบที่น้องๆทำเองจะอร่อยกันขนาดไหนนะคะ โอเค อ่าไปขึ้นห้องเลยค่ะ
เองกินเอง
ขนม ร้านขนมขายดีจัง
ถึงร้านข้าวแล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ร้านปูเป็นกับสมาชิกบนโต๊ะนี่เลย น้องนิรินมากินข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปทะเล
ไปทะเลอะโอ้นี่นี่อยากเล่นอะไรเหรอคะ แต่ว่าตอนนี้
อยากเล่นทราย
ฝนตกอยู่
นี่มีบล็อก
ถ้าฝนไม่ตกนิรินถึงจะได้ไปทะเลนะคะ
ลิลลี่มีบล็อกทราย
อ๋อบล็อกทรายใช่
ปู่ซื้อมาให้
อ๋อโอเค
ดูซิว่าหน้าหนูยังไง
อ้าวอยู่ที่ทะเลกันแล้วนะคะ ตอนนี้นี่เลย น้องนิรินเขาอยากตักทรายก็เลยพาน้องนิรินมา ตักทรายนิรินขา นิริน
เสร็จแก้ว
โอ้ไปให้พ่อเลยนั่นน่ะเอาไปทิ้งใส่ถังขยะนั่นน่ะ เศษแก้ว นี่ อย่างนี้ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ กินกันแล้วไม่ทิ้งพอ อ่ะฝากเพื่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเที่ยวอีก เดี๋ยวเราจะเอาภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกใช่ไหมคะ อ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากติดตามและฝากกดได้เป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ